คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในแต่ละชุมชนเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าขึ้นใช้ได้เอง โดยใช้เพียงวัตถุดิบต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่น ก็สามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานได้แล้วครับ
ทางนี้ครับทางนี้อ่าทางนี้เลยครับคุณผู้ชม ที่นี่แหละครับ ที่เขาบอกว่ามีโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงจากชีวมวลได้ตั้งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นซังข้าวโพด กะลามะพร้าว เหง้ามันสำปะหลัง หรือเศษไม้ น่าสนใจไหมครับ เพราะแต่ละชนิดล้วนเป็นวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ถ้าเราสามารถนำเศษวัสดุเหลือใช้เหล่านี้นะครับมาผลิตเป็นพลังงานได้ก็นับว่าเป็นการใช้ทรัพยากรของประเทศไทยที่มีอยู่นะครับ มาเกิดมาก่อให้เกิดพลังงานหมุนเวียนที่จะมาใช้ทดแทน แหล่งเชื้อเพลิงที่มาจากแหล่งเชื้อเพลิงธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแหล่งเชื้อเพลิงที่ได้จากกระบวนการผลิตทางปิโตรเลียมก็ดีนะครับถ่านหินก็ดีนะครับนั่นก็เป็นแนวคิดที่ คิดว่าน่าจะมีเทคโนโลยีที่จะสามารถ รองรับ การการผลิตไฟฟ้าที่ที่ที่ได้จากวัตถุดิบที่เป็นวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร
ซึ่งเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าครั้งนี้ ก็คือเทคโนโลยี Gasification เป็นระบบที่ผลิตก๊าซโดยใช้วิธีการควบคุมปริมาณอากาศ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ก๊าซที่ได้ก็สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำมันได้ อ่าฮ่าแต่ช้าก่อนครับ เพราะก่อนที่จะนำก๊าซที่ได้ไปใช้นั้น ต้องนำไปผ่านขั้นตอนที่สำคัญก่อนนะครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้อง ทำการบำบัด บำบัดก๊าซนะครับบำบัดก๊าซคือทำความสะอาดก๊าซดังนั้นจะเห็นว่าต่อจากเตาปฏิกรณ์หรือเตาที่เป็นเตาผลิตก๊าซชีวมวลแล้วเนี่ยเราจะมีระบบ gas cleaning เริ่มแรกนะครับ gas cleaning ของเราเนี่ยมันจะมีโดยใช้ฝุ่นดักฝุ่นก่อน จะมีไซโคลนอยู่สองตัวเป็นกระเปาะอยู่นะครับตัวแรกจะทำดักฝุ่นที่หยาบนะครับตัวที่สองจะเป็นไซโคลนที่ดักฝุ่นที่ละเอียดซึ่งก๊าซที่ได้มาเนี่ย ผงต่างๆฝุ่นต่างๆที่ที่เกิดในเตานะครับก็จะถูกตกก็จะถูกเก็บ เก็บเข้ามาอยู่ในไซโคลนนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะถูกเก็บมาอยู่ในไซโคลนนี้หลังจากนั้น พวกกลุ่มของ tar ที่เป็นไอระเหยนะครับไอระเหยที่เป็น น้ำหนักโมเลกุลค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะทำการบำบัดมันด้วยใช้โดยใช้ สเปรย์น้ำเข้าไปนะครับหรือฉีดน้ำเข้าไป
หลังจากที่ก๊าซผ่านขั้นตอนการกรอง และทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำก๊าซเข้าสู่เครื่องยนต์ เพื่อเป็นต้นกำลังในการผลิตไฟฟ้าได้แล้วล่ะครับ ซึ่งขนาดของโรงไฟฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งชุมชนเกษตรกรรมโดยส่วนมาก มีอัตราการใช้ไฟเฉลี่ยเพียง ศูนย์จุดห้า กิโลวัตต์เท่านั้น แม่ได้ฟังอย่างนี้แล้ว ชุมชนไหนที่รู้ตัวว่ามีของดีที่เหลือใช้ทางการเกษตรมากพอ จนอยากผลิตไฟฟ้าใช้เองแล้วล่ะก็ มาขอดูงานได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้เลยล่ะครับ
โครงการในอนาคตจะมีการนำความร้อนที่เหลือทิ้งจากท่อไอเสีย มาประยุกต์ใช้อบแห้งวัตถุดิบ ก่อนป้อนเข้าสู่เตาผลิตก๊าซชีวมวลด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน